ปะยัน
เออ
ตาเดือ
เออ
มอมตาเดือจ้าเลยแค่นั้นเกิด
เออเนาะ
ส้มเนาะ
เรื่องโทรไหมหมอ
ไม่
แม็กอะ
เออ
เออมอแม็กสาวแม็กเนาะ เออเจ้าปีแล้วอายุเจ้านะ สิกะมอนะ
คือ
อ่ะ
หน้ากระดานคือกระดาน
สบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่การเดินทาง ตอนนี้เบาสีหอมกับเบาตุ๊กกำลังเดินทางจากจุดสุมละโก ไปหาบ้านละอาน ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่อกับจุดสุมผาบัง การเดินทางในครั้งนี้กับฝนตกซึ่งเฮ็ดให้ ถนนหนทางปืนทางมื่นนะ แล้วก็สีแวะเยี่ยมยามตามข้าว วิถีชาวบ้านอยู่เขตชนบทอยู่เขตนี้ ทุกคนได้เบิ่งน้ำกันนะ เพราะว่า อยู่นี่บ่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไฟฟ้ากับมีเด้ออยู่นี่เด้อถ้าพอเริ่มมาเขตนี้ถือว่าเยอะโพพันติดต่อ ขี่รถจักรมาเลย
โอ้ยเหียแล้วเหียแล้ว
มอมกรอในประยัน
เออ
ตาเดือ
เออ
มอมตาเดือจ้าเลยแค่นั้นเกิด
เออเนาะ
ส้มเนาะ
วิธีอันนี้คือวิธีการของเขาเฮ็ดส้มผัก ของเขาเจ้าส่วนหลายเขาเจ้าจะไม่ได้คั้นเอาคือแถวบ้านเฮานะ เขาเจ้าจะตำเอาเพราะว่ามันเป็นผักกาดแก่
โอ้
ตำเอาตำแล้วก็ไปปรุงเสื้อเครื่องแบบเฮาเฮ็ดคั้นส้ม
ขั้นตอนเนาะบ่ได้ใส่หยังเลยบ่บ่ใส่บอยบ่ใส่เตี้ยวบ่เจาะเตี้ยวเจาะบอยบ่
เจาะเปิดกระจาเจาะเตียวเจาะบอย
สนวนนายโยเจาะคันโทเป็น
เออเจาะออกบอยพวกยาเลย
เดี๋ยวนี้ มีแต่ผักกาดล้วนๆบ่ทันได้ซื้อเครื่องปรุงไปเลยนะ
แล้วเฮาเอาไปใส่กระบังบ่หรือว่าใส่หยัง
ยัดทั้งละแก
ยัดตั้งนะ
โอ้ไปแช่ใส่หม้อ
ใส่หม้อนี่ ไปใส่หม้อก่อนเนาะ ล้าง สะอาดแน่บ่นี่ ก็ล้างแน่แล้ว
เดิงเรียวนึงแก
เบิ่เรียว
แต่ว่าเรียวนึงเนาะ โอ้ถือว่าบ่ได้ล้าง
เรียวแต่ไอ้
ล้างเลย
ล้างสะอาดแล้วจะเอามาตำ
เออ
หลังจากตำแล้วก็เอาไปเสิร์ฟไปแช่เลย บัดชีแช่เนี่ยเราจะเสิร์ฟคืออะไร
โอ้ใส่หลายเนาะน้ำเนาะเด้อเนาะ
จนโฮมพักพอแล้ว
โอ้ทางเขาเฮ็ดนั่นเนาะ จักมื้อนี่ได้กินนี่
เตรียมคันจ้า คันยา
คันมันส้มในมื้อเช้ากินเลยเนาะเรานี่ ขอบอันนี้ก็เอาไว้ ใกล้นะ
ไกล
ใกล้นี่หวาย อันนี้ก็หวายคือกันนะนี่เราเอามาหยิบสวิงแล้วนี่หวาย อุปกรณ์หากินปลา บ้านลานนี่จะมีกาแฟ มีกาแฟคือแถวละโก นะ แต่ว่ามาฮอนนี่มีมาแหงเกิดเองตามธรรมชาตินะ ถึงว่าถึงอยู่ตีนบ้านอยู่เคอเฮิรนคนก็ตามแต่ว่าเขาเจ้าไม่ได้ปลูกได้นี่ไอ้เด้นี่มายอดอยู่แถวนั้นถือว่ามันเกิดเองหมด แล้วก็สิ่งที่หลายที่สุดก็คือ กกมะอันนี้นี่เขาเอาไปเฮ็ดน้ำมัน กิโลนึง มีรู้จักว่ามันเท่าไหร่ ภาษาบรูแถวนี้เขาเอิ้น ปลาไหลเต้าปลาไหลเต้านะ แต่ว่า เขาไปเฮ็ดน้ำมันไปเป็นประเภทมะน้ำมันนะมะยางมะน้ำมันประมาณนี้นะ ถ้าผู้เราเคยเห็นก็คอมเมนต์มาเฮ้อเบิ่งเด้อว่ามันเป็นมะหรือภาษาเฮานะ
โชคดีคือกัน
ปลาไหลกันในมาแหละ มาแหละโยนเจิงกัน
ก็มอก็ เข้า กูดูงินเด้
ทุกคนงินยวน อ๋อ
มอหายก็เก่งงิน
มอหายตะเกงิน มะนี้เขาเอิ้นว่ามะเต้าปลาไหลเต้าภาษาบรูนะ เขาเจ้าเวลามันแก่ เขาจะแกะเอาในมันไปขาย มีพ่อค้าเวทมาแต่ เวทมาเลาะซื้อ และปีผ่านมาเขาเจ้าขายโลนึง 9,000 ดงนะ 9,000 ดงกับประมาณ 4,000 กีบ 3,000 ปลายกีบนะ นี่คือมะน้ำมัน เขาเอาไปผลิตเป็นน้ำมัน เฮือนหลังนี้นี่ปลูกกกมะไห้ นี่ กกมะไห้นี่เขาเอามาแต่ป่านะ เอางามันมาตอนงามันมาปลูกกับปลูกง่ายๆนะแต่ก็เป็นโฮม นี่ เขาเจ้าจะตอนไปปลูกบนอื่นนี่นะเขาตุ้ม เขาห่อไว้ เพื่อตอนงาตอนกิ่งมันไปนะ ปงหะนี่ก็ตัดเอาไปปลูก เด้ คืองานี้ตัดไปแล้วนี่ตัดไปปลูกแล้วนี่ นี่เด้ตัดไปปลูกแล้ว หลังจากมันปงหะตัดปลูกเขาเจ้าจะไปขยายพันธุ์ไปบนไม้นะ ลักษณะเฮิรนหลังนี้ต่างหมู่นะ เขาเจ้าเอาฝากระตาดสาน โตต้านเจาะกันโดกันตะกี้ไงเอ้ยยะ ตะกันตานตานกี่ตะอ้อนตะโอนด้วยมูดบ่ โอ้ เราสารกระตาดไว้คังไก่มีเฮือไก่บินเฮินเฮินเล่าได้ โอ้ก็เป็นภูมิปัญญาของเขาเจ้า บางคนเขาก็เอาผ้าบัดเอา แยงเอาด่างเอาเฮนะ แต่ว่า อยู่ในนี้เราสารกระตาดอ้อมเลย แล้ว เรื่องไก่บินเฮินนี่นะ โอ้เอาขี้แกบมาจุดนี่ กรอกกูตะง่ายเอ้ยหน่อยเนาะ โดยใช่โดยเนี่ย
ได้ใช่
โอ้เป็นข้าวไฮ เพราะว่าอยู่นี่ว่าคาว่าถามเรื่องหงสีเนี่ย มีถามก็ได้มีนะมีแต่ต่ำทุกมื้อทุกมื้อ และในการตำข้าวนี่มันก็รักษาวิตามินของข้าวให้อยู่ ติดกับข้าวสารนั้นเวลาเรากินมันจะหอมหอมเลย แตกต่างมันจะหอมหอมแตกต่างกับข้าวที่เราสี เด้อนะหอยแต่ละเด้อนะ
ใส่ไปเจ้าจะเหาะสิหอย
ปอเหาะบ่กี้
เออ
โอ้ พอเย็ดตั้งไหนเด้องวยอ่ะ
มีให้ดอกดาวได้
โอ้
ดาว มันจะดาวก็มีชบเลยแสบ
โอ้เนื่องจาก น้ำอันนี้จะเป็นน้ำที่เขาเจ้าใช้เลยนะ น้ำดื่มน้ำกินมาตักอยู่นี่ แล้วก็มาล้างถ้วยล้างบงอยู่นี่ ถ้าว่าเราตักน้ำมือล้างอยู่เฮือนมันก็ได้กลับไปเอากลับ
ดาวคือปลาขนาดนี้
กลับไปกลับมามันได้หนน้ำแล้วก็เลยเอา เขาเจ้าจะเอาถ้วยเอาโบงมาล้างนี่ ล้างแล้วจึงถือมือนะก็สบาย น้ำนี้มันจะไหลมาแต่ผู้นู่นนั้น ที่กงไม้เขียวๆอยู่พุ่นแหละไหลมาแต่พุ่นแล้วลงมา ชาวบ้านละอ่านเขาจะมาตักน้ำอยู่นี่ใช้อยู่นี่ซักเครื่องซักของอยู่นี่นะ โอ้มันก็อยู่แบบเรียบง่ายก็ไม่ได้ใช้สไลด์ใช้ เอาหญ้านี่นะเราผัดหม้อนะ นี่ใส่หญ้านี่บางคนก็เอาขี้ทรายที่ไหลมานะผัดเลย ก็เป็นการประหยัดรายจ่าย นำใช้วัตถุจากธรรมชาติเอาหญ้าเอาขี้ฝอยที่เขาจักเตาะนั่นแล้วก็เอามาผัดหม้อผัดถ้วยก็ได้นะ เอาไปเบิ่งต่อแถวในบ้านนี้ก่อน
ให้เห็ดให้
ที่ตาเบิ่ม
ตะบ้าง
ก็ว่ากระยากเนี่ยตาอ่อนตะเบิ่มมั้ง
ก็ยากอะตา
โอ้
ผัวเฮ็ด
ผัวเราเห็น
ตาเสร็จ
เอาทุกคนเลย เฮือนหลังตูบหลังนี้นะ ตูบหลังนี้จะเป็น ตูบที่ เขาเจ้าเกิดลุอยู่นี่นะ คือ ผู้นุ่งเสื้อดำเมื่อกี้นี้เรากำลังถือผ้า เลย เขาเจ้าจะเก็บบ่อนเกิดลุ เพราะว่าชนเผ่าตีนี่เขาเจ้าจะไม่ได้เกิดลุอยู่เฮิรนนะ ไม่ได้เกิดลุอยู่เฮิรนหลังนั้นนะเด็ก หลังนั้นจะเป็นเฮิรนเขาเจ้าเอง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนอนอยู่หัน และเวลาเกิดลุนี่จะมาเกิดอยู่นี่ เลย นี่ เกิดอยู่นี่ อยู่กับไฟอยู่นี่ ไหน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่อยู่ในระยะอยู่คำไฟนะ ความชนเผ่าตีเขาเจ้าจะส่วนหลายก็เป็นแบบนี้ ถ้าว่า บ้านเลอมันคือสุขศาลาเขาเจ้าจะไปเกิดอยู่สุขศาลาแต่ว่าบ้านละอานเนี่ยมันก็ไกลจากสุขศาลานะเขาเจ้าก็สร้างเพื่อไว้ถ้าว่า มันเกิดเนี้ยเขาเจ้าก็ได้ เอาไปเกิดอยู่สุขศาลาคือเก่านะ เหตุผลที่มาเกิดเป็นเพลก็จะมาเกิดอยู่นี้ ย้อนว่าถ้าว่าเกิดเฮาเกิดลูกอยู่เฮิรนมันก็ เพื่อมีเฮิรนเลือดตกอย่างอ้อมีเฮิรนมันเปิ้นเฮิรนนะ เขาเจ้าจะมาอยู่ในนี้มาเกิดอยู่นี่มันถือว่าผู้และจนสะอาดสะอ้างเขาจึงได้ขึ้นไปฮอดเฮิรนแล้วก็ผูกคอต่อแหน หับเอาลูกน้อย จัดพิธี ผูกคอต่อเขตนะตามที่ข้องประเพณีคือกันกับ ผู้ไทยเฮานะคือกันกับแถวบ้านเฮาแหละแต่แตกต่างแต่ว่าเขาเจ้ามีบ่อนเกิดลูกต่างหากนะ เขาเฮ็ดหานแหละ เฮิรน เฮ็ดเฮิรนใหม่เนาะ เป้าหมายสิขายเครื่องเลยบ่
แม่น
คักแล้วโต ไม่ได้ไปไฮไปโซนบ่มันนี่
บ่มื้อนี้คาเวียดมื้อนี้
คาเว
คาเวียดเขาจำพีมื้อนี้
จำผีใช่เหรอ
นี่อยู่เฮือนเขาได้เฮือนอยู่เทิง
เฮิรนหลังนะ บ่เขากินเหล้าแซ่ๆนะ
เออกินเหล้าแช่ๆนี่แหละ
บัดชวน
เออบ่ชวน
นี่คักแล้วอยู่แบบนี้ ตามธรรมศาสตร์เฮ็ดไห้บ่
เฮ็ดให้
หน้ามีได้เฮ็ดเนาะ
บ่
เลือดแล้วนะหมูจูเด้
ได้จากเป๋าแต่ละปีเข้าให้
บ่ให้ บางปีก็ได้20ปลายเป้านี่แหละ30นั้น
นายไก่แหละ ไก่
10 ปลาย
ไก่ไหน
แต่ตะลุงบ่นะ
เออแต่ตะลุง นะ มาเวียดเขาจำที
เล่นจูมนักดอยอ่ะ
ตะลุ งเวียดนามเนาะ
เออ
เนี่ยเดินโน่นเลย
นะทุกคนเลย
เพ่ดึง
การไปการมา
นอน
การไปการมาของชาวบ้านมาแต่เวียดได้นี่ได้ ชาวบ้าน
ไหนหนึ่งไหนหนึ่งหนึ่ง
ถือว่าการ ไปมาหาสู่กันยังคือเก่า
แกเลี้ยวแล้วมันไอ้สอง
ผู้พันกันดีเด้ พี่น้องเมืองเวทพี่น้องเมืองลาวนะ อายน้องเขาอยู่คนละประเทศที่ชื่อมาผู้พัน ติดต่อหากันมายามฮีดยามคล้องเขาเจ้าจะมาพี่นะ เป็นเวเฮิรนดอง
ไปเด้อ
เวดองเวจำผีนะเขาเจ้าจะมา หากัน ต่างแต่ว่าอยู่คนละประเทศเป็นชนเผ่าบรูฮีตของประเพณีอันเดียวกันนะ ไปใช่เลยโต ฮะ มาจำผีนี่ เปาะนาตวงนะ
Lại phải mấy.
เตเฮเปาะจู พะบังเปาะจูกระดอ
Gì mày?
กันตอนไหนอาบัง
Bang.
อาบังแกน เดิงจูจาตรุงเนาะ <laughs> ไอ้น้องเฮามาแต่บ้านตะลุง
Sang Việt.
บ้านตะลุงเวียดนาม อยู่แต่แสงเฮืองเวียดเลยมาจำผีอยู่ในบ้านละอานนี่จำผีแล้วแล้วที่เรือของสิเดินทางกลับเมื่อเวียดนามนะนี่ ฮะจูบ้านนะ
Chờ, biết à?
อย่ากับบาตังนะไปเฮระกับ
Chờ, pernah chu ạ. Bữa nay bữa chu ta thay lịch, bữa nay chu ta đồng này.
เกตะคือกับมาชิหอม บ่เก
Chờ à, chờ đang à.
<laughs> กินนะจูบ้านนะ <laughs> เป็นกีฬาบานเตะ อยู่กีฬาบานเตะอยู่ชนบทเด้ เขาย้องกันอยู่นี่เลยนะ อยู่กลางเดินบ้านนี่ อันนี้คือบรรยากาศยามแลงๆที่ชาวบ้าน วัยหนุ่มเขาเจ้า เตะบานอยู่เดินกลางบ้านนี่นะ พอบ้านได้นี่ไร ปิดมาคิดบ่ ปุคือบ้านรถคือแคบแคมเฮิรนรถเนาะ โอ้ขาดเสือลมง่อยๆมารถ บ้านสวน
มันสอนในห้ามและเจ้าเมืองนะ
<laughs> เอาไม่ได้มาหลายปี
เจ้าคนละมา
ชิเลอมาคิดเบิ้ง นี่พอบ้านเพิ่นได้มาคิดหลายได้มาคิดดิบ
<laughs> จะ
อันบ้านนี่จักหลังคาเฮิรนไอ้
บ้านนี้วะ
รวมหมดนี่แหละบ้านลานนี่
สองบ้านแล้ว30
30หลังคาเนาะบ้านลานเนาะ
32
32หลังคาเฮิรน ก็เป็นบ้านเยอะเลยเติบได้
จะ
ครอบครัวดิ
ขัวใน47
ถามในบ้านเพิ่นว่า บ้านละอานนี่มีอยู่32หลังคาเฮิรนนะก็เป็นบ้านเยอะเลยเติบ บ้านนี้มีไฟฟ้าใช้ มีไฟฟ้าใช้แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์ เวลาเยอะติดต่อหากันนี่เฮ็ดเลยใช้โทรศัพท์บ่ มีบ่สัญญาณโทรศัพท์ก็
บ่มี
มีจังดีเลยสัญญาณเวทก็มี
ฉันเวทก็มีนะอยู่บนหาไปหาจะมีบ่มี
ได้ยางหา
ได้ย่างหาได้
บาดเยอะติดต่อหาพี่น้องขี่รถไปเลยบ่เลยเนี่ยเลย
ขี่รถไปเลย
ไปหากันรถเนาะมีนี่ต้องโทรเลย ก็เป็นความชินเคยแล้วเขาเจ้าเคยอยู่เลยนะ
แม่
เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบ่มีเว
ยากแล้วทำมันยาก
ที่ข้องประเภทนี้เพลก็มีแต่ไปมาหาสู่กันมีแต่ไปหาเอากันเลยนะ ขี่รถไปเลยย่างไปเลย ไปหาฮอดเฮิรนฮอดซ่านนะสำหรับการ ติดต่อการสื่อสารเขาจะเป็นประมาณนี้ เพลอนั่นนะ ฮะ เจีย เฮ็ดบ่ เบิ่งเห็ดพาง
เห็ดตีนช้างใหญ่เลยลูก
เห็ดตีนช้างบ่
กินเด้ เห็ดอันนี้
เบิ่งเด้อเฮาจับเบิ่งก่อนเด้อ
เบิ่ง
เห็ดตีนช้าง
เห็ดตีนช้าง
อันนี้มัน
ใหญ่เด้
มันแตกออกแล้วนี่เนาะ
แตกอ่ะ
เป็นดอกบักเยอะเลยแหละนี่เนาะ
ดอกใหญ่เด้ดอกหั่น
ซ้ำกระโตกเพิ่นมีจัก เจ้าเอาอยู่ใช่เหรอ
เอาป้า
มาแต่ป้าพุ่นเนาะ โอ้เราได้เห็ดตีนช้างบักเยอะเลย <laughs> เอาเมื่อแกงกินแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เอา แม่เฒ่านี้เราก็รู้จักภาษาลาวอยู่ได้ ส่วนหลายก็แม่ยิ่งชนเผ่าแถวนี้เขาเจ้าก็มีกล้าปะมีกล้าเว้าในเรื่องภาษากลางเฮาส่วนหลายเขาเจ้าก็นำใช้เป็นภาษาบรู ปะเปยเด้อตั้งนายกูง่ายบ่ เอ๊ะ แน่เด้องวยยัดไปละเด้องวย ฮะ เด้อยังงวยยัดไปละ
นายเด้อมาเปล่า
ยัดปะเปิงนี่ โอ้ โห
ม่วน
ผู้สาวเพิ่นบ่นี่นะ ฮะ กระโมงเรียนเลยนะ อ๋อ เอ้า มีผู้สาวมีแต่ผู้สาวมันได้อาบน้ำนี่ยามแรงเต็มอยู่นี่ เอา เป็นแต่จะอาบน้ำเลยเนาะ โอ้ขี้เห่อเนาะอันนั้นเฮ็ดเห่อ เฮ็ดเห่อได้เห็นไหม
หมดเลยเนาะนี่เนาะ
โอ้ยยางขึ้นมาเมื่อไรเติบ
ตอนเช้าละมาตัวแรกละเมื่อเนาะ จักมือได้
โอ้ลายมือเนี่ยหมดเดือนนี่อ่ะ
เอาแห้งกันบ่ เอาแห้งกันบ่เสียหญ้านี่ ไอ้กล้องแก
ไอ้กองเอ้ยกันไหนไอ้กอง
อ๋อ ชีเยอะจูเนี่ย
4 giờ cái 4 โมง
4 โมงแล้วเมื่อบ้านเนาะ
มาบ้าน ไอ้ลงเลยเนาะ บ่ได้ใช้ลงมือเลย
ผู้สาวน้อย
สาวแม่บ่นี่ฮะ สาว ลูกผู้นั้น
เอา
ผู้นั้นเลย
เฮาสิเอาผู้ลูกซะเฮ้ย
เอาผู้เลิกเอาแล้วเฮาก็
เอาเฮาสิแอนผู้นี้เฮานี่ โอ้ผู้สาวผู้สาว สาวเสียหญ้าให้
เจ้ามา
ตาบัด ตาบัดเน่ากี่ ตาบัด โอ้ยถือว่าเมื่อยเด้อไป เพื่อจะขึ้นมาหอนไหเขาเจ้านี่โอ้ยปืนมันมากับเบาตุก เรื่องตัวเมื่อยมั้ง แม็กอะ เออมาแม็กสาวแม็กเนาะ เจ้าปีแล้วอายุเจ้านะ สิกะมอนะ
คือ หน้ากระดังคือตะดัง
สิกะมอนะ
ตะดัง
ตะดัง เออในมาแต่งเจ้าเป็นเลยนะมาแต่งนะ
ตะไหน
เออ มาแต่งแกนปูดน้ำแกน โอ้บ่ไปเบิ่งเถงไห้ของผู้สาวก่อน ผู้สาว อยู่เถงไห้เถงหน้าค้ำยังมีมือเนาะเจ้าเนาะ อ่ะมาเบิ่งเถงไห้ อันนี้เถงไห้ที่ว่า พักเช่าอยู่นี่เอ้า อยู่ในแคมเถงนี่มี อันค่าป้าไหนค่านี่ไม่ได้ปุเลยนี่มีแต่มาคิดนี่เพิ่นปุเอานี่ ก็ มีกุกมีมะคิดมีเข็มปุเต็มอยู่นี่ อ้าวดังไฟอยู่ตารางเลย โอ้ยนอนสบายแล้วอยู่นี่ มีข้าวติบข้าว มีกับผ้าทรงเสื้อผ้าแพร่หมอนมุ้ง ครบเลยอยู่นี่ ออกขี่รถทำไมป่ะ ฮะ ปอรถเนาะ อาสิพาไปลิ้นอยู่เมืองใด ไปขี่รถนะไม้ไป สาวน้อย สาวเสียหญ้าไห้อยู่ไห้อยู่ผู้นะมีแต่พวกงามนะไม่ได้ท่าก็เขาเจ้าไม่ได้ท่าเขาแป้งน้ำแดงนะแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังอายอยู่นะ ผมมันเคยเห็นค่อยเหมือนเลิกบุ เอาบานนี้ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็สิได้พอจะนี้ก่อนทุกคนเลยขอปิดคลิปก่อน และสิเดินทางไปต่อไปเรื่อยๆจนฮอดจุดชมพระบังนะ กะว่าฮอดจุดชมพระบังอาจจะมืดมื้อนี้อ่ะไปเรื่อยๆก็ติดตามการเดินทาง ของคอยกับบ่าวตุกไปเรื่อยๆเด้อพุ่นละพบกันอยู่บ้านต่อไป